ข่าวดี
เอาดีแล้ว
เอาอีกแล้วดีอีกแล้ว
มีเอฟ
มากินอยู่ในนามช่องโจ้มัน
ซีใจดี
จะดีแล้วเอฟ
กรอบนะ
ซี จะดีแล้ว
อยู่ในนามช่องโจ้
ใจดีสุดๆ
ดีสุดอีกแล้ว
สายลุยนะคะ
รักอยู่ทางบ้านนะครับ
โอ้เอฟ ซี
เอฟ ซี ก็ต้องสวยแล้วก็หล่ออยู่แล้วพ่อ
สี่ร้อย
อ๋อ
ไม่พอไหม
พวกคุณน่ะไม่หล่อหรอก
เออพูด
ไ
อันนี้
ดีแล้วคุย
ป
สวย
หน่อย
อันนี้
แล้วก็หล่อ
ลงลงลง
ข่าวดีเมื่อไหร่
พูดเลยทันเลยตอนนี้เลย
ตอนเนี้ย
เขาโทรมาเมื่อกี้นี่เหรอ
เพิ่งไลน์มากิ้งกังกิ้งกังกิ้งกังมาตะเกีย
โอ้
นั่งอยู่ตรงนู้นวิ่งออกมาเลยครับเพื่อที่จะมาแจ้งข่าวดีครับพี่น้อง
วิ่งมาเลย ล้มป่ะล้มป่ะล้มป่ะไม่ล้ม
ฮะไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้ม
ไม่ได้ล้มมือเลยโอโอเคเอาอายุ
มีข่าวดีเอฟ
ครับผม
ซี บอกว่าเห็นพวกเราอ่ะ พาลุงนี้มาซื้อโทรศัพท์
อืม
แกก็จะซื้อโทรศัพท์ให้ลุงนี้
ง
อืมู อืม
ให้ค่าโทรศัพท์ลุงนี้สามพันบาท
โอ้
โอ
ดีไหม
้
ดี
ดีดี
ดีดี
ดีครับผม
ไม่ไปส่งออกน้ำนะ
ครับผม
อันนี้
โอ้โหนี่แล้ว
ให้ลุงนี้สามพันบาทหารเท่าไหร่นะ
หารหก
ตึง
หารสี่บอกอ๋ออ๋อนึกว่าหารสี่
โอ้
อันนี้เป็นค่าโทรศัพท์ลุงนี้
นะก็ดีใจกับลุงนี้ด้วยเนาะ เอฟซี ทุกท่านนะฮะนะ
ครับโอเคครับผม
ตรงนี้มอบให้ตรงนี้เลย
มีผู้ใหญ่ใจดีนะ
เออ
แล้วก็อวยพรให้
ครับนะ อ่ามอบ
อ๋อตรงนี้ก็อวยพร
ซื้อค่าโทรศัพท์
นะครับผม
ลุงด้วยนะ
ให้กับลุงนี้นะ เอฟซี
ก
นี่ค่า
ทุกท่านนะฮะ
็ความตั้งใจของลุงนี้ก็อยากทำ
โทรศัพท์ลุงนี้นะ
ครับผมนะครับนะฮะ
คลิปนะผมก็ เอฟซีก็ใจดีก็
ก็ขอบคุณ เอฟซีเนาะ
ซื้อกับ
ขอบคุณมากนะ
ไป
มือถือให้กับคุณนี้ครับ
ครับเอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ที่เมตตา
ที่เมตตา
เจสันเจสัน
มันมันมันย้อนแสงอ่ะ
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
เจอกันเจอกันเจอกัน
เออไป
ร่ำรวยร่ำรวย
อ่า
เอาตัวหน่อย
เอออะไร
ได้มาในวันนี้นะคะสามพันก็ให้ท่านได้กลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเนาะ
แบ่งกันหน่อยแบ่งแบ่งแบ่งหน่อย ครับผม
ขอบคุณที่เมตตาลุงนี้นะคะขอบคุณ
ยายชันยายชัน
เอฟ ซี มากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ครับ
และ
โอเค
นะ
ลุงนี้พูดคุยกันลุงนี้พูดกัน
ขอบคุณมากนะครับผมนะฮะ
แบ่งแบ่งกันแบ่งกัน
ขอให้
นะ
แบ่งดิ
สุขภาพแข็งแรง
เออเอา
ครับ
อย่าเจ็บอย่าไข้
เออเอา
ครับ
แล้วก็อย่า
ขอให้ถูกหวยปีไม่ใช่นะเดือนละสามสิบล้าน
โอ
เออโอ้
โอ
เกินไปเกินไปเกิน้ไป
ขอให้
ครับผม
อ่าก็เป็นคำอวยพรที่ดี
ท่านมีความสุขเจริญก้าวหน้าต่อไปนะครับ
อ่าโอเค
มาก
คร
ครับผม
ครับผมันะครั
บ
นี่นะครับ
บครับ
และอัน
มากมาย
ดีใจกับลุง
นี้
เออ
อ่ะเดี๋ยวผมไปรับเองตัวนี้
นี้ด้วยนะทุกท่านนะ
หนึ่งพันบาท
น่าจะเป็น
เออ
เป็นค่ากับข้าว
ให้
โอ
ค่าอาหา
บาทในโซ่
้ครับ
ร
โอ
ได้แล้ว
ขอบคุณมาก
ทีม้สี่สหาย
แจ๋ว นี่คือค่า
ครับผม
วันนี้เราก็มีค่ากับข้าวแล้วเนี่ย
กับข้าว อ่
โอ้มีข่าวดีครับ
โอ
าบาทสม้
วันนี้ครับ
หนึ่ง
ทบค่า
ข่าวดีรัวๆ
พันบาทนะครับคือ
กับข้าว
เลยพี่
ค่ากับข้าวของพวกเรานะครับนะ
ดีไหม
ดี
ด
ดี
ดีมากเลย
ี
นะครับออกไปทำงานด้วยกันนะพี่น้อง
ขอบคุณมากเลยนะครับ
นะคะก็ขอบคุณ
ต้องมี
เอฟ ซี
เอฟซีเนาะที่เมตตาทีมสี่สหายของเราแล้วก็
ขอบคุณนะเอฟ ซี ที่ใจดีส่งกับข้าวมาให้เราเรา
เออ
ที่เมตตาลุงนี้เนาะช่อง
ทำทาน ทุกวันนะคะ
มากคร
YouTube ใหัม่
บนะฮะ
นะที่ยังไม่มีรายได้เนาะก็ขอบคุณ
ครับผม
เอฟ ซี นะคะขอบคุณค
ครับผม
ครับ
่ะ
ครับโอเคนะผม
ขอบคุณครับผม
ข่าวดีหลายหลายข่าวมากเลยวันนี้
ได้ข่าวมากเลยวันนี้
อืม
ผมตื่นมาข่าวดีเลยผม
เออ
มีแต่ข่าวดี
ตื่นเต้นเลยลุงนี่ตื่นเต้น
ว่าแหละ
หัวข้อคลิป
เลย
ตื่นเต้นไหม
ผมไม่มีอะไรเลยมีแต่ข่าวดีข่าวดี
อ่ามีแต่ข่าวดี
มีแต่ข่าวดีทั้งนั้น
ข่าวดี นี่เหรอนี่เหรอ
วันนี้วันอะไรวันศุกร์
มีค่ากับข้าว
นี่เหรอ
นี่เหรอ
ไม่เอาเข้าไว
โอ้แล้วไป
อ๋
้
โอ้
ขอซื้อต่อได้ไหมกระเป๋าอันนี้นี่
อ เนาะ
บอกนี่มาเนาะยี่ห้อนี่
กระเป๋าใบนี้เหรอ
เออ
ยี่ห้อนี่
ยี่ห้ออะไรเดี๋ยวผมจะไปซื้อใช้บ้างนี่
โจ้เหรอ
<laughs>
กระเป๋าพิเศษเนาะ
เดี๋ยวผมต้องซื้อแล้วล่ะ
เออ
เขาเรียกกระเป๋ายี่ห้ออะไรเหรอ
เออเดี๋ยวผมต้องซื้อแล้วบอกนี้ผมชอบแล้ว
ข่าวดีหน้าร้าน
เออ
ชอบไหม
วัสดุนะ
ชอบแล้ว
เอฟซี
ใบนี้ขายสัก
มามา
สี่แสน
โอ
เอามาโอ้โหผม้โอ้โหไป
ประมูลครับประมูลเริ่มต้นที่สี่แสนบาท
เรามาคุยกันเลยมา
ว่า
ประมูลที่สี่
เราจะเอาโถแบบไหน
ชักโครกเหรอ
ทำได้แล้ว
แบบนี้แล้วเนาะเฮ้ย
เออยองไงแหละ
ถ้าถ้า
ยองบอก
พอเด็กเด็กเด็กโตไปข้างหน้าแล้ว
ถ้าเป็นถ้าเป็นอยู่ตามบ้านเรานะส่วนใหญ่เขาจะยองยอง
เออยองเลย
แต่ถ้านั่งเนี่ย
อ่า
มันมัน
โอเค
มันมันเลอะเทอะนะ
เพราะ
อืม
อันนี้ตาม
ว่าบ้านเอ็นไนเห็นไหมนั่งชักโครกอะถ้าเอ็นไนเข้าเขาก็ไม่เข้าได้เอ็นไนไปนั่งก่อนค่อยไหม
ใช่มันมันมันก็เป็นภาพที่มัน
เอาเอาเอาแบบนั่งก็เอาเนาะ
มันนั่งยองทำได้แล้วเพราะเด็กเขาจะโตไป
เอาแบบนี้แหละเนาะนั่ง
ยองยองเนาะ
ข้างหน้าไง
ยองๆนี่เนาะ
ยองยอง
อืม
เออ
เอาแบบนั่งนั่นแหละ
ใช่นะครับ
โอเคไหม
น้องมีความคิดเห็นยังไง
ไปไปเลือกเลยเอาเอาแบบนั่ง
เออใช่ใช่นั่งแล้ว
เอาสีอะไรก็ได้
ไปร้านนู้นแล้ว
มันก็ต้องไปร้านนู้นเนี่ย
ผมจริงนะพวกแบบนั่งนั่งขี้เลยนะผม
ร้านนี้มันไม่มี
นั่งแบบไหนนั่งขี้
นั่งแบบนั่งแบบนี่เลยแบบยองๆกันเลยอ่ะแบบ
เออ
ไม่ได้นั่งแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบนี้เลยนี่อะไรเนี่ย
นั่งยอง
อืมยองยอง
เล่นแบบนี้อ่ะ
เออ
ๆนั่ง
แบบนั่ง
นั่ง
ชักโครก
แบบนั่ง
สะโพก
จากโคกนี่ผม ผมตามหลังใครผมรังเกียจนะ
อันนี้อันนี้คือพูดตามตรง
เออ จริง
เออ
ผมต้องล้างก่อนนะต้องล้างมันขอบก่อนอ่ะ
มันก็มี
ห้องน้ำ
ใช่
ฝาปิดอยู่เวลาใช้เสร็จเขาก็ให้ยกฝาปิดนะคืน
มันไม่มีถ้าแบบแบบเออคือเขา
มี
มีทุกอัน
มีอยู่
คือเขาไม่ใส่ล่ะ
แต่
ก็มันอยู่ที่คนไงคนเขาไม่เคยชินไง
เอ้า ฝาปิดฝาปิดใครยกออกล่ะแล้วนั่งนั่งเขา
ไม่ใช่ไม่ใช่ยกออกสิพอเราใช้เสร็จใช่ไหมเราก็ตั้งขึ้นแล้วน้ำที่อยู่ในนั้นมันก็จะไหลลงมันก็จะแห้งเวลาคนใหม่มาเขาก็จะเอาลงแล้วก็เช็ด
ผมนั่งตกก้นน่ะตกก้นน่ะนะ
มันตะกะเหนียม
เออเออถูกต้อง
ไม่ก็ตัวเดิมเลยก้นถูกกันเหมือนเดิมมาเลยใช่ไหมล่ะ
เอา ใส่เลยอ๋อไม่
มันตะกะเหนียม
คุณเข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่า
ไม่อยากไม่อยากเอาก้นไป
เอาอย่างนี้
ใช่อยากนั่งกับใคร
ถูกกับก้นใครเอาเอา
เราไปซื้อฝา
เออ
เอาเอาเอา
เออ
ซื้อฝาแบบตัวนั้นอ่ะมาเปลี่ยน
คุณไม่เข้าใจขี้เมียขี้นะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทุกครั้งที่มีคนเข้าไปใหม่
เออ
อ่า
ซื้อไว้สักประมาณสองสามพันตัว
เออ
ฝาใครฝามันก็แบกใส่หลังไปเลย
เออ ครับเอฟซี ไทยมีมี
เราไปซื้อเป็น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 สองสามตันเอามา
มี เออ
คือใครจะ
เออ
เออ
ขี้เอาฝาของตัวเอง
เออ
เออแบกฝามา
เข้าไป เปลี่ยนฝาใหม่เรื่อยๆ
โอ้ยนะอ่ะ
ใครไม่มีห้ามเข้าบอก โอ้ยตายแล้วพี่น้อง
โอเคครับผมเนาะคลิปนี้ก็
โอ้เลอะเทอะไปงั้นเลยสิ
ตายแล้วพี่น้อง
ก็ไม่อยากให้ให้ดักดักติดกันไง
ไม่ได้ ไม่ได้ดักกันต้องผมมีกันอยู่ดักกันน่ะ
เงินให้กับ
หืม
อืม
จริงจังมากเลยนะครับพี่บ่าวนะเรื่องดักที่
จะขนาดนั่นบ่
ใจผมยายผมจริงนะผมนะ
เอ้ยเจ้าน่ะเว้าหลายเนาะ
เออ ดูดูพูดเอง
เอาเอาเอาก็สรุปนะฮะ
เออ
เราได้รับ
โอเคครับผม
ข่าวดีนะครับอ๋อ
ครับพี่
อันนี้คือบาวโซ่เนาะ บาว
จริง
บาวโซ่
นี่
จริงนะ
ผมว่าถ้า
เออ
ถ้าขาดคนนี้ไปไม่มี
เออ
ไม่มันสนุกเลย
ไม่มีตลก
จริงครับผมจริงผมนั่งที่แล้ว
สนุก
คุณคนนั่งก่อนใช่ไหมเรานั่งที่เดิมอีกมันมัน
มันมันมันจักจี้เนาะ
มันไม่เป็นไรมันไม่เป็นไรลูกแล้วก็ล้างรอดไป
มันจักจี้มันจักจี้เนาะ
ใช่แต่ผมไม่เอาไม่เอาผมนั่ง
เลย โอ้โหแต่ยายชอบนะ
เออเหรอ
ไม่ชอบ
แต่แต่ถ้าเป็นคุณยายโอเคอยู่คุณยายมีอายุใช่ไหมล่ะนั่งยองอาจจะลำบากใช่ไหมล่ะนี่เด็กเขาเป็นเด็ก แบบนั่งนั่ง
เด็กยิ่งชอบ
ครับครับ
พอละ เดี๋ยวกินข้าวไปเลย
พอบอก
เตรียมพรุ่งนี้ก่อน
ขาดเจ้ามาไว้เด้อ บาวโซ แต่ก่อนว่าพอทีขาดพอทีไม่ได้ เดี๋ยวนี้พอทีเฮียแล้ว บาวได้โซ่ขึ้นชนะแล้ว
ล่าสุดล่าสุด
โอ้ยขอยจะกลัวเด้ นี่นะคะเราก็สั่งของเรียบร้อยแล้วค่ะจะได้กลับบ้านแล้วไปทำงานต่อ ที่พังแดง อีกไม่นานเราก็กลับบ้านไปถึงหน้างาน นะคะ เอฟ ซี คอยสนับสนุนด้วยนะคะวันนี้ลุงนี้ก็ ออกโทรศัพท์ใหม่นะคะ และเราก็ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่ เมตตาของลุงนี้นะคะเมตตาลุงนี้นะคะขอให้ ร่ำให้รวยนะคะ เอฟ ซี ที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะเนาะ แล้วก็ให้กับข้าว พวกทีมงานด้วย หนึ่งพัน บาทค่ะ วันนี้ค่ะเฉพาะวันนี้นะ เราไปนี่ถึงนางานแล้วเราก็จะ ลุยงานเลยค่ะไปถึงแล้วเพราะว่าอุปกรณ์เราพร้อมแล้วค่ะมาสั่งเขาก็จะขึ้นไปส่งแล้วนะคะ นี่นะคะ มาอยู่ในร้าน เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้ว นี่นะคะ
โอ้ขอบคุณครับ เราลบ ลบมันถึงมือมันจะถึงเยอะก่อนเนาะ
จ้าขอบคุณค่ะ ร้านนี้น่ามาเนาะบาวโซเนาะน้ำก็ได้กิน
ใช่ใช่
เออ
บริการดีพูดเพราะนะบริการดี
จ้า ไปบางร้านไม่ได้กินนะ
ครับใช่ใช่ คือว่าโอเคนะ
ดีดีดีขอบคุณนะคะที่เอาน้ำมาให้นะคะ
บริการดีด้วย
เจ้าของร้านนะคะนี่เขาก็ใจดีดีให้น้ำมาคนละขวดละขวดจะได้กินกัน นะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอยู่ในนามช่องโจ้สายลุยนะคะกดไลค์กดแชร์กด ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เออจะบอก